สวัสดีครับมาพบกับรายการ WRS พิสารเกอร์นะ มาพบกับ Battlefield 2142นะ สนุกนะต่างจากเดิมก็คือมันไฮเทคขึ้น ต้อง ลาไปซะ แต่มันจะมีอาชีพน้อยลงหน่อย โอเคเอ้า กู ทำไงกูไม่มีเดียว หิวไม่ได้ กูไม่มีที่ปั๊มกระดอ เออ โอ้ย เชี่ย อีเวน เอ้า แป๊บนึงนะมันมีเฟลนิดนึง ใครขึ้นระเบิด และข้อเสียมันตายยากขึ้นเพื่อนตายยากแต่เพื่อนเสียใจให้ เสียใจเพื่อนจริงงอ
Вот и все. Можешь идти. Отлично. Спасибо.
ยิงทิ้ง
Ты в норме, братишка.
มึงเอายังไงอะกูอยากได้มั่งเลย
Покажи. Отлично, спасибо.
กระบอกไง โดได้ เย็ดโดนั่นแหละโด ใจเย็นๆเพื่อน มึงก็ตายแล้วไม่ต้องกลัวกูรู้ดีเหี้ยรถ โนฟา แล้วก็เชี่ย มาเล่น RPG บอมกันบ้างนะ ติ๊กตึ๊ดสัญญาณไม่ชัดติ๊กตึ๊ด สัญญาณไม่ชัดมึงจะตายได้ตายแล้วอี นี่ P90 ในอนาคต ของทุกคน นี้ไปรถ กูอยากให้มึงรู้ ไคโดยิงไง ไหนรู้นะไคโดยิงนะเดี๋ยวปักสัญลักษณ์ให้ดูเลย นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่แถมอีกอ๋อ นี่ เดี๋ยวสองกล้องนะ ไม่ใช่แม่งยิงปังหน่อย กด C เพื่อเปลี่ยนนะให้มันเป็นมุมกล้อง เฮ้ยใครยิงวะ นี่วิธี กูไม่สนเน่แกล้งตายเนี่ยนะมึง มีแกล้งตายตายจริงเลย อยาก ที่เวลากูยิงมันแม่งเสือกไม่เป็นนี่เลย ที่ขาวเนี่ยแม่งโอ้ กูหลับหมดเลย ที่นี่ ถือมีดไล่คิวมัน เฮ้ยจุดนี่รถ ไปสิบพอง พี่จะบอกคอง กูแม่ง เจอใครกูยิงหมดจะเป็นเพื่อน กราบยามานะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ แหว ตายรอดิ เฮ้ย เกียน What the